ต่อมานะคะ การแทรกหมายเลขหน้าสไลด์นะคะ ก็จะไปที่เดียวกันนะคะกับ อ่า ที่อ่าคืออะไรเบอร์เลย เมนู แทรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเราจะใส่หมายเลขสไลด์ลงไปนะคะ อ่า แล้วจะเลือกว่าให้เราจะใส่หมายเลขสไลด์เนี่ยกับทั้งหมด หรือว่าเฉพาะสไลด์นี้ ถ้าจะเลือกสไลด์นี้เห็นไหมคะ หมายเลขเก้า อ่านะคะ ก็จะขึ้นแค่อันเดียว แต่ถ้าเกิดว่า เลือกทั้งหมดนะคะ เลือกทั้งหมด อันนี้ก็สไลด์ที่สิบ อันนี้ก็สิบเอ็ด เห็นไหมคะ ก็จะขึ้น มาแบบนี้นะคะ หมายเลขสไลด์ แค่นี้เองนะคะ